สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นออร่าแบบนี้นะคะ ออร่าสีเหลืองแล้วก็มีแบบรูปดาวนะคะ ที่ด้านหลังแล้วก็หัวใจที่ด้านหน้าด้วยนะโดยสำหรับของฟรีชิ้นนี้นะคะแจกฟรีทั้งหมดเนี่ย สามพัน ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะมีคนรับไปแล้วทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า คนนะคะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้ค่ะ มีชื่อว่า iHeartland Radio Star Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการรับของฟรีค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้ค่ะเขาแบ่งการแจกเนี่ยออกเป็น สาม วันนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะแจกวันละ หนึ่งพัน ชิ้นนั่นเองนะซึ่งวันนี้นะคะมีคนรับไปแล้วเนี่ยทั้งหมด สามร้อยหกสิบสาม คนนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวเลขนะคะเขาเขียนกลับกันนะ ก็คือว่าปกติเนี่ยมันจะเป็นของเหลือนะคะ แต่ว่านี้เนี่ยเขาทำนะคะ ก็กลายเป็นว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นของที่ว่าคนรับไปแล้วกี่ชิ้นนะคะของวันนี้ค่ะ ยังไงเนี่ยก็ให้ทุกคนนะคะไปสังเกตจากหน้าตัวไอเทมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าคนรับไปแล้วเนี่ยกี่คนนะคะได้จากที่ตรงนั้นได้เลยนะสำหรับวิธีการนำของฟรีนะคะ ทางด้านซ้ายมือบนเนี่ยเขามีเขียนอยู่นะว่าให้เราเนี่ยเก็บนะคะเป็น Concert Energy ค่ะ ให้ครบทั้งหมด หนึ่งหมื่น ชิ้นนั่นเองนะหากว่าเราเก็บครบนะคะ เราเป็น หนึ่งพัน คนแรกของวันนั้นเนี่ยก็สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับ Concert Energy นะคะ ทุกคนสามารถเก็บได้จากการดูคอนเสิร์ตนะ ในคอนเสิร์ตนะคะเขาจะมี Concert Energy เนี่ยให้เราเก็บอยู่ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะก็จะต้องเก็บเนี่ยให้ถึง หนึ่งหมื่น ชิ้นด้วยนะซึ่งเขาจะมีบอกอยู่นะคะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีทุกวันนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ ใครนะคะที่มารับไม่ทันเนี่ยในเช้าของวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะ ก็รอไปนะคะในเช้าของวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ เนื่องจากว่าคอนเสิร์ตนะคะเขาจะมีจัด สาม วันนะ เพราะว่าเขาแบ่งแจกออร่านะคะ เป็นวันละ หนึ่งพัน ชิ้นนั่นเองค่ะ ให้รีบมานะคะตอน หกโมงเช้านะ การจัดคอนเสิร์ตนะคะเขาจัดที่ตรงนี้นะ ซึ่งด้านหน้านี้เนี่ยเขาจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะว่าคอนเสิร์ตครั้งถัดไปนะคะ จะจัดในอีกกี่นาทีนะคะ สามารถสังเกตได้จากป้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีของนะคะเหลืออีกประมาณ หกร้อย กว่าชิ้นนะคะ ที่สามารถรับได้นะ ยังไงเนี่ยก็รีบเข้ามานะคะ แล้วก็มารอคอนเสิร์ตนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับวิธีการรับของฟรีค่ะ ยังไงเนี่ยไว้เจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ